สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเปิด Bluetooth ใน Windows 11 กันนะครับ มีวิธีการเปิดอยู่ 4 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกก็คือให้เรามาคลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วอันนี้นะครับ Bluetooth เราก็มาคลิกตรงนี้เลยนะครับ สมมุติว่าปุ่มนี้ปิดอยู่นะครับ เราก็เปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ ต่อไปช่องทางที่2นะครับ อันนี้คือช่องทางลัดนะครับ เราคลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะมี Bluetooth แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี Bluetooth ตรงนี้ เรามีวิธีแก้นะครับ ต่อไปเราไปดูช่องทางที่ 3 นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ แว่นขยายนะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Bluetooth ไปนะครับ เห็นไหมครับเขาขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็คลิกไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้นะครับ การเปิด Bluetooth นะครับ ให้เป็นปุ่มสีเขียวนะครับ อันนี้วิธีที่ 3 แล้วนะครับ ต่อไปวิธีที่ 4 ให้มาที่ปุ่ม Start นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ Setting นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ Bluetooth and Device นะครับ เห็นไหมครับ เขาอาจจะรูปแบบไม่เหมือนนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบที่เหมือนกันแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดที่ปุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเปิดนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครไม่มี Bluetooth ตรงช่องทางนี้นะครับ เมื่อเราเปิดช่องทางอื่นแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่นี่นะครับ More Bluetooth Setting นะครับ แล้วก็เราก็มาติ๊กปุ่มนี้ไว้นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ 4 ช่องทางนะครับ ที่จะเข้ามาเปิด Bluetooth ใน Windows 11 นะครับ อย่างของผมนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นปุ่มเขียวๆนี่คือเรากำลังใช้งานอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเมาส์ไร้สายนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้งานก็คือหูฟังไร้สายนะครับ อันนี้ก็คือไมค์ของผมนะครับ แล้วเราอาจจะมาดูเพิ่มเติมตรง System ตรงนี้นะครับ แล้วมาดูที่ Sound นะครับ ตรงนี้ก็คือ Output นะครับ ก็คือเสียงออกก็คือลำโพงของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเขาติ๊กตรงนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนมาติ๊กตรงนี้นะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ Input นะครับ อันนี้เสียงเข้านะครับ ก็คือไมค์ตัวนี้ของผมนั่นเองนะครับ ยี่ห้อ Oker นะครับ ถ้าเสียงไม่มีเราก็มาเปิดเสียงตรงนี้นะครับ เสียงตรงนี้สามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ การเข้ามาเราเข้ามา2ช่องนี้ก็พอนะครับ เนี่ยนะครับ เข้ามาเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาจัดระบบเสียงก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่มีเสียงเรามาดูตรงนี้นะครับ ว่ามีเสียงหรือไม่นะครับ และสำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่นะครับ เราต้องมากดตรงนี้นะครับ เช่นการเชื่อมต่อหูฟังไร้สายนะครับ เดี๋ยวผมจะติดคลิปไว้ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้นะครับ หรือการเชื่อมต่อลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมจะติดคลิปไว้นะครับ คลิปนี้เป็นการเปิด Bluetooth นะครับ ก็คือมาเปิดปุ่ม on ตรงนี้นะครับ ทางเข้ามีอยู่ 4 วิธีด้วยกันนะครับ ตามขั้นตอนที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ